ดีคนใจบุญที่มาร่วมงานวันนี้ถือว่าจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป
สังฆทานที่วัดต้อง อธิษฐานจิตตัดกรรมสิทธิ์ ขอซื้อ
จะอยู่ใกล้อยู่ไกล
เป็นของของตน
เรามีโอกาสได้ฝากฝังสิ่งที่ดีไว้ในพระศาสนา
ขอซื้อสังฆทานนี้เป็นของของตนก่อน
เปรียบเสมือนศาสนาทุกศาสนาย่อมสอนให้ทุกคนมาทำแต่ความดี
แล้วก็ เมื่อตัดกรรมสิทธิ์แล้วก็ไปถวายพระได้
วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคนใจบุญที่มาและเชิญจ้ะ
ถวายวัดได้ ถือว่าเป็นการตัดกรรมสิทธิ์
อย่าชักช้าอย่าลังไม่ลังเลใจ
ถ้าบรรดาญาติโยมไม่อธิษฐาน
รับมาแล้วเชิญต้องจำหน่ายขายบัตร
ตัดกรรมสิทธิ์เนี่ย ของไม่ของวัดอยู่
เติมความสุขกับท่านที่
ของไม่ของวัดอยู่เท่ากับเราไม่ได้เอาของตัวเองมาถวาย
ได้ร่วมกันวันนี้ เราบรรดาพี่น้องที่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มา
ตั้งใจ
น้องยัง
บริจาค
มา
ยืนไม่ได้
เลย
ก็ถือว่าอย่า
หนูไปโดดเลยไปโดด
ฉะนั้นแล้ว
ชักช้านะ
เลยเร็วๆ
บรรดาญาติโยมก็ต้องแปรผัน
จับใจปิดทองด้วย นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัด
ทรัพย์ ของของวัดให้เป็นของของตนโดยการบูชาหรือซื
เรากราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล และเป็น้สิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว
อของ ซื้อสังฆทานซื้อธูปเทียนเป็นของของตนก่อน
ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญ
นะซื้อธูปเทียนของของตนก่อน
บุญต่อบุญบารมีต่อบารมีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยกับลูกโชค
นะ ผู้ภาษาเข้าใจง่ายๆใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยนะครู
กับทางวัดแก้วจันทาราม
คุณครูวันนี้มาร่วมบุญเนาะ
ก็คงจะได้รางวัลใหญ่ๆติดไม้ติดมือเนี่ย
ก็ขออนุโมทนาสาธุ
อาจจะเป็นพัดลมหม้อหุงข้าวพระหลวงจักรยาน
นะสำหรับผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่สู่ประตูบุญ
หรือจะเป็นโทรทัศน์เครื่องใหญ่ก็ตั้งสง่างามรอ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับ คุณโยมอาจารย์พยุง
ให้บรรดาท่านทั้งหลายได้นำไปเปิดดูถึงหน้าเลยนะ
บุญปานและครอบครัว ทำบุญที่ให้
ครับเครื่องซักผ้าก็ยังตั้งอยู่นะคืนนี้นะ
อาจารย์อดิศักดิ์บุญปาน 300 บาท
บรรดาพี่น้องที่
ขออนุโมทนาบุญกับ
ตั้งใจอันแน่วแน่ว่าความดีไม่มีขาย
ร้อยตำรวจโท
นะอยากได้ต้องทำเอาเอง
บุยง
นะ วันนี้ถือว่าพี่น้องที่กำลังทยอยกัน
และคุณสมบูรณ์งามขำ